ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันแนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็ เป็นแนวทางใช้กับ หนึ่งธันวาคม ก็ขอบคุณมากสำหรับ ทุกกำลังใจ เรา ก็ไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน เจ้านี้ใบนี้ครับแนวทางสิบล่าง เจ็ดหนึ่งตัว เจ็ดตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ หนึ่ง อดีตที่แล้วเจ้าของแนวทางก็แบ่งปันแนวทางหนึ่งตัวเดียว แนวทางใหม่นี้ครับก็ เจ็ดไปต่อกันครับใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง หน่วยล่าง เก้าศูนย์หนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่งสอง อดีตที่แล้วก็สามสี่ห้าหก อดีตที่แล้วก็ผ่าน ผ่านสี่ แนวทางใหม่นี้ก็ แนวทางเก้าศูนย์หนึ่งสอง ไปต่อกันครับใบนี้ครับ เอ็กซ์ เจ แนวทางดับล่าง ดับห้าตัวเดียวดับห้าตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ดับเก้าครับท่านอดีตที่แล้วดับเก้า สรุปแล้วผ่าน ต่อไปเจ้านี้สิบล่าง เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง อดีตที่แล้วก็แบ่งปันแนวทางเก้าหนึ่งแนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันเก้าหนึ่ง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ครับ แนวทางบน สองตัวเก้าแปด เก้าแปด อดีตที่แล้วศูนย์เก้าแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งแนวทางเก้าแปดสองตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลย ต่อไปครับท่านใบนี้นะ บนต๊ด หกเจ็ดหกแปดเจ็ดแปดแปดเก้าแปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองหนึ่งสองสองสามสองสี่สามสี่ หกเจ็ดหกแปดเจ็ดแปดแปดเก้าแปดศูนย์ศูนย์สองหนึ่งสองสองสามสองสี่สามสี่ ก็เป็นชุดนะ เป็นชุดเน้นนะ ต่อไปครับใบนี้ เจ้านี้ครับท่าน เจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทางชุดเดียวห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่งและก็คู่เก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าเก้า และก็เน้นเก้าเก้านะก็ ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับท่านผู้ชมเจ้านี้เอ้ยไม่พุไม่พุนใบนี้ก็เป็นแนวทาง ห้าตัว อดีตที่แล้วหนึ่งสอง หกแปดเก้าศูนย์ อดีตที่แล้วก็ผ่าน ผ่านหนึ่งนะท่านแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน หนึ่งสองสามสี่ศูนย์นะท่าน ห้าตัวอดีตที่แล้วก็ฝากหกตัว แนวทางใหม่นี้ก็ฝากห้าตัวแนวทาง สิบหน่วยล่าง ต่อไปเจ้านี้ครับ เจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทาง สองสามเก้าศูนย์ สองสามเก้าศูนย์ อดีตที่แล้วเก้าศูนย์หนึ่งสอง ก็เป็นแนวทางบนล่าง ขอบคุณมากจริงๆสำหรับแนวทาง ไปต่อกันเลยเจ้านี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางชุดบนสามตัว ใบนี้ก็คืออดีตที่แล้วครับท่านเก้าเก้าศูนย์ผ่านนะผ่าน ผ่านเก้าเก้าศูนย์นะโดยหลักร้อยเก้าแปดสามสองจับชุด ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับตัวได้เราไปชม แนวทางใหม่นี้ครับจัดชุดห้าเก้าหนึ่ง ห้าแปดหนึ่ง ห้าสามหนึ่ง สี่เก้าหนึ่ง สี่แปดหนึ่ง สี่สามหนึ่ง เก้าเก้าหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง เก้าสามหนึ่ง แปดเก้าหนึ่ง แปดแปดหนึ่ง แปดสามหนึ่ง ห้าเก้าหก ห้าแปดหก ห้าสามหก สี่เก้าหก สี่แปดหก สี่สามหก เก้าเก้าหก เก้าแปดหก เก้าสามหก แปดเก้าหก แปดแปดหก แปดแปดหก แปดสามหก ต่อไปเจ้านี้เอ้ยแนวทางดับล่างนะ แนวทางดับล่าง ดับเก้าตัวเดียวดับเก้าตัวเดียวอดีตที่แล้วก็ดับสองพัน หนึ่งสี่ดับสองพัน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแนวทางดับเก้า ดับเก้าตัวเดียว ยังไงก็ขอขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับ แนวทาง ที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับท่านนะ และก็ยินดีกับท่านที่สอบผ่านเมื่อวานด้วยนะ ไปต่อกันเจ้านี้ ครับท่าน เจ้านี้ก็เป็นแนวทาง อดีตเก้านะอดีตเก้าที่แล้วเนาะ ก็พันเก้า พันคู่เก้าศูนย์ แล้วก็ผ่านเก้านะแนวทางใหม่นี้ครับตัวใดเราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ครับก็วิ่งรูปศูนย์กับแปด แปดศูนย์ แปดห้า แปดหก วินศูนย์ห้าแปดหก จับคู่แปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์ ไปต่อกันครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางคลัดหลักร้อยนะหลักร้อยห้าสี่เก้าแปด ชูนห้า ชูนห้า ชูนห้ากับเก้า ดับอินทอนดับร้อยเก้าก็เหลือห้า ห้ากันเก้า ไปต่อกันใบนี้ครับนะ เอ้ยลา เอ้ยลาก็แบ่งปันทานวิ่งบนศูนย์ตัวเดียวชุดแปดศูนย์เจ็ด สองศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดล่างเจ็ดตัวเดียว คู่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่ชุด ชุดเดียวชุดแดงศูนย์เจ็ด ก็ขอบคุณแนวทาง เอ้ยล่ะ เจ้านี้ ดับล่าง เอ็ก เจ ดับหนึ่งดับหนึ่ง เจ้า เอ็ก เจ ก็แบ่งปันแนวทางดับล่าง ตัวเดียวครับท่านดับหนึ่ง อดีตที่แล้วก็ดับ ดับศูนย์ อดีตที่แล้วก็ดับศูนย์สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็ดับหนึ่ง ดับสิบหน่วย สิบหน่วยล่างประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านคลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง
ก็
ใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขอบคุณกำลังใจที่ติดตามเอ็กมินมาประจำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทาง เจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันแนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับท่านเรา เจอกันคลิปต่อไป